ครับสวัสดีครับ
พี่อาทิตย์
สวัสดีคุณแนน สวัสดีคุณมอนครับได้ยิน
ค่
ค่ะพี่
ไหมครับ
ะ
อาทิตย์ตลาดหุ้นไทยก็เมื่อวานนี้ปิดลบไปนิดหน่อยนะเรียกว่าแบบน้อยมากๆแต่ว่าตอนนี้เปิดตลาดมาดูเหมือนจะมีทิศทางที่ดีแหละพี่อาทิตย์เรามีปัจจัยอะไรที่ต้องจับตามองวันนี้บ้างไหมอะคะ
อืม ค่ะ
สำหรับภาพวันนี้ก็ถ้าเป็นประเด็นในประเทศก็อาจจะมีในส่วนของการประชุมครม.นะครับที่อาจจะมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมนะซึ่งตอนนี้ก็มีความคาดหวัง
ค่ะ
นะครับอยู่3เรื่อง3ประเด็นครับเรื่อง
ค่ะ
ค่ะ
แรกก็จะเป็นเรื่องของ โครงการเมกะโปรเจกต์
อืม
นะครับที่ส่วนใหญ่ก็เป็นโครงการค้างข้อมาจากรัฐบาลที่แล้วแหละ
อือหือ
อืม
นะครับแต่ว่ามีการเปลี่ยนคณะทำงานใหม่ก็อาจจะมีการนำเสนอใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวนะครับที่มีความคาดหวังกันอยู่นะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการเที่ยว ด้วยกันในประเทศ
เราเที่ยวด้วยกัน
ครับ ใช่นะครับแล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของภาคอสังหาริมทรัพย์นะครับที่มีกระแสข่าวหลุดออกมา
ค่ะ อือหือ
ในช่วงสัปดาห์ที่แล้วนะครับว่าทางภาครัฐเองนะครับกำลังหาแนวทางนะที่จะออกมาตรการในเรื่องของการกระตุ้นอสังหาริมทรัพย์ตรงนี้ออกมานะครับ
ค่ะ
ก็เป็น3เรื่องนะครับที่น่าสนใจน่าติดตามตรงนี้นะครับส่วนต่างประเทศก็จะเป็นเรื่องของ รายงานตัวเลขดัชนี PMI ภาคการผลิตนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับของสหรัฐอเมริกาของยุโรปแล้วก็ของญี่ปุ่นนะครับเบื้องต้นนะครับเราประเมินตัวเลขเนี่ยอาจจะยังไม่ได้หวือหวามาก
อืม
ค่ะ
นะครับส่วนใหญ่ก็ยังอยู่ในโหมดที่เรียกว่าหดตัวอยู่นะครับก็คือต่ำกว่า
ค่ะ
50 นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับเนื่องจากว่ากิจกรรมภาคการผลิตของ
อืม
แต่ละประเทศเนี่ยครับพอชั่นที่มันคิดบน
อืม
GDP เนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับเมื่อเทียบกับภาคบริการเพราะฉะนั้นเราอยากให้ดู PMI ภาคการผลิตกับบริการเนี่ยไปคู่กัน
ค่ะ
ค่ะ
นะครับถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ภาคการผลิตซึ่งเดิมหดตัวอยู่แล้วและภาคบริการซึ่งปัจจุบันเนี่ยยังยืนเหนืออยู่ในระดับ 50 ได้แล้วหดตัวลงมาต่ำกว่า
อืม
50 เมื่อไหร่อันนั้นจะเป็นสัญญาณเตือนแล้วว่าเศรษฐกิจโลกเนี่ยเริ่มไม่โอเค
อือหือ
ค่ะ
ครับแต่สถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยนะครับ PMI ภาคการผลิตต่ำกว่า 50 จริงแต่ว่า
อืม
PMI ภาคบริการนี้ยังยืนเหนือระดับ 50 ได้ตรงนี้ เราเลยยังไม่กังวลหรือยังไม่ได้วิตกนะฮะกับภาพเศรษฐกิจนะฮะโดยเฉพาะในฝั่งสหรัฐอเมริกาเรายังยืนยันคำเดิมว่าเป็น
ค่ะ
soft landing ซึ่ง soft landing เนี่ยจะดี
ค่ะ
ต่อภาพการลงทุนในภูมิภาคเอเชียของบ้านเราเงินเนี่ยมันจะมีการเคลื่อนย้ายนะครับจากเดิมเนี่ยมันลงทุนในหุ้นกลุ่มเทคอย่างเดียวถูกไหม
อืม ค่ะ
นะครับตอนนี้มันจะเกิดการเปลี่ยนการย้ายใหม่นะจากเทคไป value stock นะฮะและจากหุ้นที่อยู่ในตลาดพัฒนาแล้วก็จะมาสู่ตลาด emerging market มากขึ้นฉะนั้น
อืม
ค่ะ
ภาพนี้มันยังเป็นบวกกับตลาดหุ้นไทยครับ
ค่ะ
ค่ะ
เหมือนเมื่อคืนมีถ้อยแถลงคุณพาเวลเขาไปพูดมาเนอะแล้วมันก็เห็นภาพว่าเขาก็ยังรอดูตัวเลขต่างๆตามที่พี่อาทิตย์บอกนั่นแหละว่าถ้าเศรษฐกิจเขามันอาจจะปรับตัวได้ดีหรือว่าภาพมันดีเนี่ยก็อาจจะเห็นการปรับลดช้าลงหน่อยเขาไม่ได้รีบร้อนอะไรเนาะพี่อาทิตย์
อือหือ
ครับผมใช่ครับจริงๆแล้วสิ่งที่คุณเจอโรม พาวเวลแถลงออกมาก็ไม่ได้เหนือไปจากเฟด dot plot นะฮะ
อืม
ค่ะ
ที่เขาแถลงไปเมื่อ เดือนที่ผ่านมานะครับก็คือลดดอกเบี้ย
ค่ะ
50 สตางค์ นะครับทีนี้เราก็ไปตีความว่าไอ้50
อืม
สตางค์นี้มันจะลดครั้งละ 50 สตางค์ ครั้งเดียว หรือว่ามันจะลดครั้งละ
อ่าฮะ
25 สตางค์2ครั้งดูไหมฮะซึ่งแกก็ออกมาย้ำว่า
ค่ะ
ไอ้50 สตางค์ตรงนี้มันไม่ได้เป็นเบสที่เขาจะต้องทำอย่างนี้ตลอด
ค่ะ
อืม
นะครับ แค่เป็นการส่งสัญญาณออกมาเฉยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อคืนเขาก็เลยออกมาพูดว่าเขาน่าจะลดแค่ 0.25 สตางค์นะครับมันก็ตีความได้หลายมุมนะครับแต่อีกมุมนึงเนี่ยผมว่าผมตีเป็นมุมบวกแล้วกันครับ
ค่ะ อืม
คือถ้าเขาลด 50 สตางค์เนี่ยแสดงว่าเขามีมุมมองที่เป็นลบต่อตลาดแรงงานเนี่ยเพิ่มขึ้นถูกไหม
อืม
อืม
แสดงว่าไอ้สิ่งที่เขาลด 50 สตางค์เนี่ยมันเอาตลาดแรงงานไม่อยู่นะครับแต่วันนี้เนี่ยเขาออกมาส่งสัญญาณว่าเขาจะลดแค่ 0.25 แสดงว่าสิ่งที่เขาทำเข้าไปไอ้ 50 สตางค์ตรงนั้นเนี่ยมันน่าจะทำให้ตลาดแรงงาน เอาอยู่แล้วแหละนะครับไม่ได้วิตกเพิ่มขึ้นนะครับก็เลย
อืม ค่ะ
ลดแค่ 0.25 ตรงนี้น่าจะเป็นสายสัญญาณบวกครับ
ค่ะ
ก็อิงกับสิ่งที่ผมประเมินไปเมื่อกี้ก็คือเป็นภาพของ soft landing ครับ
อือหือกรอบดัชนีบ้างอะคะพี่วันนี้พี่มองกรอบของดัชนีเซ็ตเราไว้ที่เท่าไหร่ล่ะคะ
SET Index ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ
ยังให้กรอบนะเป็นภาพ sideway up นะครับแนวต้าน 1460 นะครับส่วนแนวรับด้านล่าง
อืม
1445 ครับ
โอเคค่ะ
ค่ะ
นะครับให้น้ำหนักฝั่งบวกมากกว่าลบก็เลยให้ downside นิดเดียว
อือ ฮึ
อืมอืมอืม
ค่ะ
เพราะว่าเมื่อวานในปิด 1448 1449 ถูกไหมฮะเราก็ให้
ค่ะ
ค่ะ
กรอบแนวรับแค่ 1445 นะครับก็คือแนวเส้นค่าเฉลี่ย
ค่ะ
10 วันตรงนี้นะครับเส้นสีม่วงตรงนี้นะครับน่าจะเอาอยู่นะครับ
ค่ะ
อือหือค่ะก็จริงๆชื่อตอนที่แนนคิดมามันคือเรื่องของหุ้นไทย sector ไหนมาแรงแหละแต่ว่าพอดีมันมีเรื่องของวายุภักษ์มาด้วยอะ
ค่ะอืม
วายุภักษ์ที่เขาจะมีการเหมือนจะเริ่มเข้าซื้อหุ้นกันวันนี้ป่ะคะ
ครับ ใช่ครับตัววายุภักษ์
เออ
1.5 แสนล้านบาทจะทยอยเข้าลงทุนตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ
ค่ะ
ค่ะมองยังไงบ้างคะ
ส่วนตัว
อืม
กองทุนจริงๆจะเข้าเทรดวันที่ 7 นะครับ ในมุมของเราเนี่ยนะครับโอเคนะครับเนื่องจากว่า SET Index มันขึ้นมาก่อนหน้านี้แล้วส่วนหนึ่งเนี่ยก็มาดักทางในเรื่องของกองทุนวายุภักษ์ถูกไหมฮะทีนี้ถามว่าตัว 1.5 แสนล้านบาทที่เขามีเงินอยู่ในมือตอนนี้เนี่ยจะเข้ามาไล่ซื้อหุ้นเลยทันทีไหมผมคิดว่าไม่ใช่อย่างนั้น
อืม
นะครับจะเป็นลักษณะแบบตั้งรับมากกว่านะครับ
ค่ะ
อืม
ซึ่งตรงนี้ผมมองเป็นข้อดีนะเป็นข้อดีก็คือถ้าเซ็ตนะครับมีการย่อลงมามันจะย่อไม่ลึก
ค่ะ
และมันจะจมลงไม่นานนะครับเพราะมันมีกองทุนอยู่ support 150,000 ล้านเนี่ยคอยซื้อเก็บตลอด
อืม
นะครับ นะฮะ ไอ้มุมบวกที่เขาจะมาไล่ซื้อแล้วหุ้นขึ้นแรงๆเป็น100 จุดเหมือนเดือนที่แล้วคงไม่ใช่แต่มันเป็นข้อดีก็คือมันช่วย
ค่ะ
support ไม่ให้เซ็ตเป็นลงลึกหรือว่าไม่ให้เซ็ตนี่ผัน นะครับทีนี้พอเรารู้อยู่แล้วเนี่ยว่าเฮ้ยถ้าเราซื้อวันนี้แล้วหุ้นมันไม่ผันผวนหุ้นไม่ลงแรง
อืม
ถามว่าเรากล้าซื้อไหมเราก็กล้าซื้อถูก
อืมค่ะ
อืม
ถ้าถามเรามีเงินอยู่เนี่ยเฮ้ยจะซื้อไม่ซื้อเนี่ย
ค่ะ
อือฮึ
ก็ต้อง ถามความกล้าของเราหุ้นมันขึ้นมาเยอะตั้ง100 กว่าจุดแล้ว จะซื้อต่อจะโดนทุบหรือเปล่า
อ่
ค่ะ
ก็ถามตัวเอง
า
อา
ถูกไหมฮะถ้าโดนทุบเสร็จแล้วมันมีคนมารับอยู่ตลอด เฮ้ยไอเราก็กล้าซื้อนะครับกล้าซื้อถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัวที่มันมีปัจจัยเฉพาะตัว
อืม ค่ะ
มันจะเด่นกว่าเพื่อน
ค่ะ
เพราะไอ้ความกล้าของคนนี่แหละมันจะกล้าเข้าไปลงทุนแต่ไอ้ตัวที่มันไม่มีปัจจัยเฉพาะมันก็อาจจะ
อ๋อ
แค่นิ่งๆไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้กลยุทธ์นะครับในช่วงที่ตลาด
อืม
sideway แบบนี้ผมว่าหุ้นที่มีปัจจัยเฉพาะจะเด่น จะ outperform เพื่อนดีกว่านะครับ
ค่ะ เห็นภาพชัดเจนเลยค่ะพี่แล้วมีกลุ่มไหนบ้างคะที่มันแบบมันเด่นในความคิดสายตาของพี่อาทิตย์ในขณะเนี้ยค่ะ มีไหม
ค่ะ
ถ้าเป็นสัปดาห์นี้หรือถ้าเป็นวันนี้เนี่ยผมมองไปที่กลุ่มท่องเที่ยวนะครับผมมองว่าวันนี้เดี๋ยวทางกองเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวนะเขาจะมีการรายงานตัวเลขนักท่องเที่ยวออกมา
อืม ค่ะ
ผม แอบหวังว่าจะเห็นเป็น positive surprise จะเห็นตัวเลขเนี่ยมันพุ่งขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ
ค่ะ
อือฮึ
นะมันพุ่งขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ นะครับคือจริงๆหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยจำนวนนักท่องเที่ยวจีนที่จะเข้ามาเนี่ยมันอาจจะมาเข้าสัปดาห์นี้หรือเปล่า
อืม
Golden Week แต่จริงๆ
ค่ะ
อืม
แล้วเนี่ย เขาจะเข้ามาก่อนนะ อาจจะเข้ามาก่อน
อืม
นะครับเพราะว่าเขาจะไม่มารอเข้าช่วง Golden Week เพราะอะไรเพราะมันคนมันเดินทางเยอะมันแออัดมันเดินทางลำบาก
ค่ะ
อ่าค่ะ
นั้นเขาจะมาก่อนพอเขามาก่อนเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะมีการรายงานวันนี้ ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นตัวเลขวันนี้มันจะออกมาดีพอตัวเลขมันออกมาดีคนก็จะหวือหวากันนะฮะหวือหวากันแล้วและจะยังมองไปอีกดีอีกใน
อ่าฮะ อืมอืม
อาทิตย์หน้าถูกไหม
อือฮึ ต่อเนื่องกันไปอ่ะพี่นะ
เข้าใจภาพไหมเพราะว่าไอ้
ค่ะ
Golden Week มันคือสัปดาห์นี้ถูกไหม
อืม
ค่ะแต่คนมันลาก่อนก่อนล่วงหน้าแล้วไงไม่อยากมาแออัดด้วย
ใช่ใช่แ
ใช่
ค่ะ
ต่คนที่เขาไม่ได้ตามตัวเลขตรงนี้เขาก็จะมองเฮ้ยถ้าอย่างนั้นถ้าสัปดาห์นี้ดีสัปดาห์หน้าก็จะดียิ่งกว่าอะไรอย่างนี้ถูกไหม
ค่ะ โอเคท่องเที่ยวละอันหนึ่ง
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้หุ้นกลุ่มท่องเที่ยวพวกนี้มันจะมานะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
AOT ครับนะ AOT นะแนวรับ64บาท
อือฮึ
ค่ะ
นะครับแนวต้านเอาสั้นๆเอาแค่65บาทตรงนี้ไฮเดิมนะ
อือ
ไฮเดิมตรง
ค่ะ
ฮึ
นี้นะ65บาทเนี่ยสั้นๆนะครับ
ค่ะ
ส่วนเป้านะครับในเชิงของปัจจัยพื้นฐานเนี่ยผมมองไปแถวๆสัก67.50 บาทก็คือแถวๆโซนนี้นะ
ค่ะ
ค่ะ
อ้าว
อย่างนั้นไปพวก
ครับ
AAV อะไรอย่างนี้มันน่าจะได้ประโยชน์ด้วยไหมคะ
ก็ได้นะฮะจริงๆเนี่ย
อือฮึ
AAV ก็ได้ประโยชน์เพียงแต่ว่าทำไมเราไม่เลือกครับคือราคาหุ้นเนี่ยเขาขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับจริงๆ
ค่ะ
AAV เนี่ยช่วงนี้ได้หลายเรื่องหนึ่ง
อือฮึ
น้ำมันลง สองค่าเงินบาทแข็งค่า
ค่ะ
อืม
ได้เต็มนะเพราะว่า AAV มีหนี้เป็น US ดอลลาร์พันล้านเหรียญ
อือฮึ
อืม
ถูกไหม
ค่ะ
พันล้านเหรียญแสดงว่าค่าเงินบาทคุณแข็งค่าขึ้นมา1บาทคุณคูณง่ายเลยนะ
ค่ะ อือฮึ
อืม
คุณก็ได้ไป FX gain ละ 1,000 ล้าน
อืม
อือฮึ
แต่เดือนไปไตรมาสที่แล้วอ่ะเงินบาทมันไม่ได้แข็งค่าขึ้นมาบาทเดียวนะ
อะฮะ
ค่ะ
มันแข็งค่าขึ้นมาอะไรอ่ะมันแข็งค่ามา4บาท
ค่ะ
อืมใช่ค่ะ
เออ
นะครับเพราะฉะนั้นคุณก็ได้ FX gain ตรงนี้ไปอย่างน้อยๆใน 4,000 ล้านอันนี้ยังไม่ได้เน็ตจากภาษีนะ
อืม
อือฮึ
อืม
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ย AAV เนี่ยเขาได้อยู่แล้วแต่ด้วยราคาเขาขึ้นมาก่อนหน้าเนี่ยผมก็เลยไม่เลือกนะวันนี้ผมก็เลยเลือกตัว
ค่ะ อืม
AOT นี่แหละ
ค่ะ
อืม
แล้วมันก็เป็นเป้าของวายุภักษ์ด้วยเมื่อกี้เราคุยเรื่องวายุภักษ์นะ
ค่ะ
ค่ะ
โอเคค่ะ
อันนี้มันก็น่าจะ support มากกว่าครับ
ค่ะอีกตัวหนึ่งมาจาก sector ไหนคะพี่
อีกตัวหนึ่งค่ะ
อีกตัวหนึ่งเป็น Home Improvement แล้วกันนะฮะ
ค่ะ
Global นี่นะครับ
อืม
คือช่วงนี้กระแส ถ้าไปดูเว็บไซต์ของฝรั่งไปดูเว็บไซต์ของบูมเบิร์กตอนนี้ที่เขาตีกันนะบอกว่า อะไรก็ตามที่มันเกี่ยวกับ China related เนี่ยซื้อไปเลย <laughs> ซื้อไปเลยนะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยจีนมันกลายเป็นตลาดกระทิง
ค่ะ อืม
นะฮะ
อืม
จาก low ขึ้นมาถึง high ตรงนี้มันบวกมาแล้ว 20% นะเป็น bullish นะครับ
ค่ะ
ทีนี้เราก็ต้องมาหาว่าเอ๊ะหุ้นไทยอะไรที่มันไปลิงก์กับประเทศจีน
อืม
ค่ะ
นะถามว่า global มันไปลิงก์กับจีนโดยตรงมันไม่ได้ลิงก์โดยตรง นะครับแต่มันได้ประโยชน์ทางอ้อม ตอนนี้จีนกระตุ้นอสังหาพอกระตุ้นอสังหาสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเขาก็เริ่มสต็อกเหล็ก
ค่ะ
อืม
พอเริ่มสต็อกเหล็กราคาเหล็กมันขึ้น ทีเนี้ย ดูโฮมกับ Global ก็ได้ในส่งเพราะว่าดูโฮมกับ Global เนี่ยก็มีสัดส่วนในการขายเหล็กคิดเป็นราวๆ 20-30% ของรายได้รวมเพราะฉะนั้น
อืม
ช่วงที่ผ่านมาราคาเหล็กต่ำมากสต็อกของที่มีอยู่ในมือตอนนี้คือต่ำนะฮะแต่ถ้าในอนาคตราคาเหล็กมันขึ้นล่ะแสดงว่าเขาจะได้กำไรจากสต็อกตรงนี้เข้ามาในมือทีเลย
อืม
นะฮะซึ่งงบตรงนี้มันจะเริ่มเห็นเนี่ยก็ประมาณสักไตรมาส
ค่ะ
3ไตรมาส 4
โอเคค่ะไม่เป็นไรก็ได้รับ2ตัวจากที่พี่อาทิตย์ตอบกลับมาให้พวกเราพอดีนะคะก็จริงๆแล้ว
อ่าค่ะ <laughs> ค่ะ
sector ที่พูดถึงเนี่ยก็เป็นกลุ่มที่เกี่ยวกับ
ค่ะ
China Play แหละนะมันเกี่ยวข้องกับการที่จีนออกมากระตุ้นเศรษฐกิจนะคะรวมถึงแง่มุมของการท่องเที่ยวที่พี่มนต์อ่านขายฟังตั้งแต่ช่วงแรกแล้วก็มีเรื่องของ
ค่ะ ใช่ เออ
Golden Week ของ China ก็เกี่ยวกับจีนอีกแหละที่จะเดินทางเข้ามาเที่ยวในประเทศไทยกันเพิ่มมากขึ้นนะคะก็เป็น2กลุ่ม2
ค่ะ
sector ที่
ค่ะ
น่าสนใจที่พี่อาทิตย์นำมาฝากกันขอบคุณนะคะพี่อาทิตย์จันทร์สว่างนะคะหุ้นไทย
<chuckles>
sector ไหนมาแรงก็ได้มา2 sector นะคะขอบพระคุณมากแล้วก็เมื่อกี้ยังไงจบแล้วพี่ไม่ต้องซีเรียสนะมันชัดเจนแล้วค่ะได้ครบตัวทุกอย่างที่ถามแล้วเนาะ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ อืม